ทนายตั้มลั่น 3 ข้อในฐานะที่เป็นทนายถึงสมปองนครไธสง ประเด็นร้อนหลังจากที่ติ๋มทีวีพูลประกาศแตกหักกับสมปอง พร้อมแฉเรื่องราววีรกรรมต่างๆอีกเพียบ ทั้งการใช้ชีวิต ซื้อที่ดินสปก.หนี้ก้อนโตเกือบ 11 ล้าน จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมตามมาอย่างมากมาย ล่าสุดทางด้านของสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้โพสต์แจ้งข้อกฎหมายประเด็นสมปอง พระกู้นอกระบบได้หรือไม่ โดยในเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ชี้แจงในฐานะทนายไว้ 3 ข้อเกี่ยวกับสมปองว่า ในมุมมองของผมในฐานะที่เป็นทนายนะครับ จากข่าวที่สมปองในหลายๆประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจ ผมขอแบ่งเป็น 3 ประเด็นนะครับ 1. ตามกฎหมายแล้ว การที่พระสงฆ์จะทำสัญญากู้เงิน ไม่ว่าจะกู้นอกระบบหรือคนทั่วไป ในทางกฎหมาย พระสงฆ์ถือเป็นบุคคลธรรมดา สามารถทำสัญญาได้ไม่ผิดอะไร ที่สำคัญคือที่สมปองลาสึกไปแล้ว ถึงแม้ว่าการกู้ยืมเงินที่เป็นข่าวอาจขัดทางธรรมวินัย และกฎเถรสมาคม ก็ไม่น่าจะเอาผิดย้อนหลังอะไรได้ครับ 2. ในส่วนของที่ดินที่เป็นข่าวว่าที่สมปอง ครอบครองจำนวน 300 ไร่ ถ้าดูจากราคา 10.9 ล้าน ที่ดิน 300 ไร่ไม่น่าซื้อได้แบบเป็นโฉนด น่าจะเป็นเอกสารแสดงการครอบครองที่ดิน ที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกให้กับประชาชน เขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน ถ้าครอบครองคนเดียวที่ดินสปก. 300 ไร่เลย ถ้าเป็นสปก. 4-01 อันนี้เรื่องใหญ่ครับ เพราะบุคคลทั่วไปไม่สามารถซื้อขายโอนสิทธิ์กันได้ง่ายขนาดนั้น มีเงื่อนไขเยอะ เช่นต้องยากจนครอบครองได้ไม่เกิน 50 ไร่ และมีกฎหมายควบคุมด้วย ว่าแต่ละคนครอบครองได้จำนวนกี่ไร่ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบกันอีกทีว่ามีจำนวนนี้จริงไหม และใครคือผู้ครอบครองสิทธิ์ แต่ถ้าคนคนเดียวหรือครอบครัวเดียวกันเป็นผู้ครอบครองจำนวนมากขนาดนี้ ก็อาจมีปัญหาได้ในอนาคต 3 ในส่วนของสัญญาจ้าง ถ้าเกิดที่สมปองได้เซ็นสัญญากับนายจ้างจริง และผิดสัญญา ในส่วนนี้นายจ้างสามารถฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายได้ครับ การจะหยุดงานไม่ใช่แค่ว่าไม่มีความสุขไม่อยากทำ ก็หยุดทำได้เฉยๆ ต้องมาดูสัญญากันอีกทีว่าเป็นอย่างไร ยังไงผมแนะนำให้พูดคุยและหาทางออก จะอ้างว่าเซ็นไปไม่ได้อ่าน กฎหมายเขาไม่ฟังครับ อันนี้เป็นแค่คำแนะนำคร่าวๆจากประเด็นร้อนที่มีในสังคมจากข่าวนะครับ ส่วนตื้นลึกหนาบ้าง ต้องมาดูเอกสารกันอีกทีครับ ว่ามีที่ดินจำนวนนี้จริงไหม สัญญาจ้างเป็นอย่างไร ยังไงก็ขอให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นด้วยความระมัดระวัง เพราะเสี่ยงต่อการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาได้ และขอให้ทิดสมปองกับเจ๊ติ๋มเคลียร์กันได้ด้วยดีนะครับ #แนะนำข้อกฎหมายกับทนายตั้ม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ